อืมสามชุดนี้คือผมลงทุนไปเรียบร้อยแล้ว ผมลงทุนเองตอบแทนแฟนคลับ หลายแสนเลย แต่ทำเพื่อคนดูเนาะ ทำเพื่อคนดูทำเพื่อแฟนคลับก็ ท่านผู้ชมจะได้มีสวยๆมีแบบมองมาแล้วแบบสวยๆแล้วจะได้เอาไปลง ต่อๆตัวเองได้แบบชุดสวย อยากเห็นแล้วผมก็อยากเห็น <coughs> โอเคทุกคน ตรงแล้วค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ชุดเท่าไหร่อ๋อ โอ้มันแพง บอกไม่ถูกแต่ละชุดจะไม่เท่ากันตามลายครับ อืมสามชุดนี้คือผมลงทุนไปเรียบร้อยแล้วผมลงทุนเองตอบแทนแฟนคลับ หลายแสนเลย แต่ทำเพื่อคนดูเนาะ ทำเพื่อคนดูทำเพื่อแฟนคลับก็ ท่านผู้ชมจะได้มีสวยๆมีแบบมองมาแล้วแบบสวยๆแล้วจะได้เอาไปลง ต่อๆตัวเองได้แบบชุดสวย อยากเห็นแล้วผมก็อยากเห็น <coughs> โอเคทุกคน ตรงแล้วค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ชุดเท่าไหร่อ๋อ โอ้มันแพง บอกไม่ถูกแต่ละชุดจะไม่เท่ากันตามลายครับ อืมสามชุดนี้คือผมลงทุนไปเรียบร้อยแล้วผมลงทุนเองตอบแทนแฟนคลับ หลายแสนเลย แต่ทำเพื่อคนดูเนาะ ทำเพื่อคนดูทำเพื่อแฟนคลับก็ ท่านผู้ชมจะได้มีสวยๆมีแบบมองมาแล้วแบบสวยๆแล้วจะได้เอาไปลง ต่อๆตัวเองได้แบบชุดสวย อยากเห็นแล้วผมก็อยากเห็น <coughs> โอเคทุกคน ตรงแล้วค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ชุดเท่าไหร่อ๋อ โอ้มันแพง บอกไม่ถูกแต่ละชุดจะไม่เท่ากันตามลายครับ